คือพี่น็อตเป็นคนที่มีความรู้เรื่องโน้ตเรื่องคอร์ดดีมากๆในการคิดโซโล่สไตล์พี่น็อตอ่ะ
อืม
พี่น็อตใช้ความรู้โน้ตในการร้อยเรียงหรือว่าใช้ทางนิ้วในการ ให้นิ้วแม่งพางไป
จริงๆน็อตเองก็ยังถือว่าเล่นกีตาร์ได้แบบ ธรรมดามากเลยรู้สึกอยากจะพัฒนาให้เก่งขึ้นกว่านี้อีกมากครับแต่ก็จากจากเท่าที่ความรู้ที่เรามีอะครับสุดท้ายแล้วน็อตรู้สึกว่ามันก็เราก็ต้องฟังมันอยู่ดีอะครับเหมือนพวกสเกลพวกคอร์ดเราก็ครอบไว้คร่าวๆ
อืม
สุดท้ายเราก็ต้องเล่นด้วยความรู้สึกเล่นด้วยอารมณ์นำมากกว่าที่จะแบบเอ้ยตรงนี้เปลี่ยนคอร์ดยัดสเกลเลยอะไรเงี้ยมันมันไม่ใช่ครับเหมือนแบบเราก็ต้องฟังแล้วเอ้ยเราชอบมันจริงๆเราถึงเล่นโน้ตนี้แล้วแบบมันก็ต้องเป็นโน้ตที่เพื่อนเราชอบด้วยครับ
อืม อืม อืม
อื
อื
ใช่ครับ
ม
มก็เป็นอย่างที่ได้ยินกันนะคะอืมทุกคน
ไม่มึงมึงได้ยินเปล่า
ได้ยินผมแบบ ผมโอ้โหผมชอบมากโซโล่นี้แบบ
ไม่ไม่ไม่กูพูดถึงว่าเรามึงทำเบสทำอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ผมจะมา
อย่าไปยัดมากรู้ว่า
ผมผมจะอยู่ผมจะอยู่ข้างหน้านักร้องเสมอ